ตลาดเช้า จดไว้เลยนะคะ ว่าน้องวิ่งประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย จุด มันแรงมากเลยคุณหญิงมันขึ้นมา สองพัน จุดแล้ว กด buy ตามเลยแบบนี้ดีไหมคะ วิ่งมา สองพัน จุดแล้ว ได้ไหมกด buy ตามเลยได้ไหม ไม่ได้นะ อยู่บนดอยเลยนะอยู่บนใช่เราจะติดอยู่บนสวรรค์นะคะ เราจะโดนติดอยู่บนสวรรค์ เป็น hammer นี่แหละ แต่เป็น hammer แบบนี้เลย คือเนื้อเทียนมันเข้ามาในเนื้อเทียนเลย แล้วเป็นอย่างเงี้ย แบบเนี้ยเข้า แบบเนี้ยสวย เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดมันกินกันไปนิดนึงละ แต่อันเนี้ยมันลอยลอยสิบเอ็ดโมง โอ้โห กราฟเริ่มแบบ ติงน้องน้อยเออเออแล้ว แล้วเราก็ยัง ขอเข้าไปเถอะผู้หญิงมันเข้ามาแล้ว น้องน้องเด็กแล้วเนี่ยน้องจิ๋วน้องเริ่มมีแรง buy มาแล้วไม่ได้ ถึงแม้ว่ามันจะได้กำไรนะ แต่เดี๋ยวถ้าน้องขึ้นมาได้สักนิดนึง เดี๋ยวถ้าเวลาตลาดมาน้องลงมาใหม่แล้วน้องก็ค่อยขึ้นอยู่ดี ก็คือเสียเวลาเราก็จะเสียเวลารอเฉยๆ ดังนั้นเราเล่นตอนเวลาตลาด